กี่มัด ได้ไหมได้โลนะ
โน่นเนี่ยนะ สี่เจ็ดมัน
เจ็ดเจ็ดเจ็ดมัดโล
ครับ อ่าเจ็ดมัน
อันนี้มัด
เอาไปเฉลี่ยนะ
เอามาเจ็ดมัดนะเออเราได้รู้
แล้วก็ถ้าถ้าไปต้องมัดมาเรียน
มาเออเออมาเจ็ดมัดมัดลอยมันอะไรครับ มัดมัด
อ่าได้
มัดมัดนึงเนี่ยมันเอาไปแบ่งในอีกไอ้ต้องน้องอ่ะ
ได้ ได้ ครับถ้ามันเยอะได้
เอามานี่ใช่ไหม
ตัวมันเราถ้าถ้ามัดถ้ามัดถ้าเอา
ไอ้นี่ต้องลอย
ไม่
เล็กๆก็อันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่กั้นแดงไงนี่นะกั้นเขียวธรรมดา
ไม่ใช่
ครับ
ถ้าเด็กมาเรียนไม่ไม่เหมือนนี่ไง
แต่ว่าไอ้นี่ไอ้นี่ นู่นได้เผาราชอาณาจักรนะ
ต้องมัดยังไงนะ นะ
นี่เนี่ยลำเผาราชอาณาจักร
คนนี้ภาษี
เราไปรู้ได้เลยมันหลับมันเยอะๆ
ต้องการ
อืม
นี่ใบเล็กนะไม่รู้เปื้อนมั้ง
มันเบอร์มันมันก็ต้องใส่ดีการ
คือถึงว่า คือเรามันไปที่มา
คนต้นไม้
ทุกคนทำมันขอลอยที่ทุกการทางรถได้มา
ว่า เออ ก็อร่อย
ทำไมมีนะ ลอยที่